สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนมินิแอสเส้นหมี่ค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้า1ค่ะงวดนี้ให้เด่น9เด่น1เด่น2ค่ะ ต่อมาอาจารย์จอยคอกช้างค่ะ3ตัว1 3 5 7 0 2 5 1 7 4 8 7 2ตัว3 5 0 2 1 7 8 7ค่ะ ต่อมาแอดแสงเดือนค่ะ2ตัวล่างงวดที่ผ่านมาหลุดค่ะงวดนี้มี8 2 7 3 6 4 5 8 6 7 7 5 7 9 6 0 4 8ค่ะ ต่อมาแนวทาง2ตัวบนล่างค่ะเซฟไว้ค่ะ ต่อมา @หนุ่มสุพรรณค่ะวิ่งให้เด่น7เด่น8 2ตัว7 6 7 7 7 8 8 6 8 9 3ตัว9 7 7ค่ะ ต่อมา @แว่ค่ะวิ่งให้เด่น3เด่น6 3ตัว3 6 9 9 6 5 1 3 6 2ตัว3 6 3 1 3 4 3 5 6 1 6 4 6 5 3 9 6 9ค่ะ ต่อมา @คิงค่ะคู่โต๊ดบนงวดที่ผ่านมาเข้า09ค่ะงวดนี้มี07 08 27 28ค่ะ ต่อมาปริศนาใบแดงค่ะเซฟไว้ค่ะ ต่อมาอาจารย์โอค่ะเลขวิ่งบนงวดที่ผ่านมาเข้า9ค่ะงวดนี้เด่น7เด่น8เด่น9ค่ะ ต่อมาแอดการค่ะ2ตัวล่างชุดเต็มเซฟไว้ค่ะ มา @กลมค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้า1และ5ค่ะงวดนี้วิ่งล่างให้เด่น0เด่น1เด่น3เด่น4ค่ะต่อมาเลขวิ่งบนงวดที่ผ่านมาเข้า0ค่ะงวดนี้ให้เด่น7เด่น9เด่น1ค่ะ ต่อมาแอดละเด่นค่ะเลขวิ่งบนงวดที่ผ่านมาเข้า2ค่ะงวดนี้ให้เด่น9เด่น0เด่น2เด่น4ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนล่างค่ะให้เด่น0เด่น1เด่น2เด่น3เด่น8เด่น9ค่ะ ต่อมา @สุยค่ะมี3 5 3 8 3 9 5 8 5 9 8 9ค่ะ ต่อมาแนวทาง2ตัวล่างค่ะเข้ามา4งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า15ค่ะงวดนี้เซฟไว้ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งให้เด่น1เด่น3ค่ะ2ตัว1 2 1 4 1 6 1 8 3 2 3 4 3 6 3 8 0 2 0 4 0 6 0 8ค่ะ ต่อมา @กลมค่ะ2ตัวบนตรงโต๊ะเซฟไว้ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่างค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า5ค่ะงวดนี้ให้เด่น5เด่น0เด่น8ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ